กราบสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการชุบชิ้นงานให้กลายเป็นสีเงินโดยไม่ใช้ไฟฟ้าแบบบ้านๆนะครับ สามารถเอาไปต่อยอดเพิ่มมูลค่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานนะครับ ด้านขวามือจะเป็นเนื้อที่ทำมาจากวัสดุทองเหลืองนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับหลังจากที่เราชุบออกมาแล้วก็จะกลายเป็นเงินนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เอาน้ำยาเปิดผิวชิ้นงานล้างสิ่งสกปรกต่างๆ มาเทใส่ขวดแค่พอใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานวัสดุที่ทำมาจากทองเหลืองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีนะครับ จะไปชุบเป็นสีเงินนะครับ โดยไม่ใช้ไฟฟ้ากันนะครับ เราก็เอาชิ้นงานนะครับ ลงไปแช่ในน้ำยาเปิดผิวก่อนนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นผิวเขานะครับ เราก็แช่แกว่งไว้สักประมาณ สามสิบ วินาที หรือว่าครึ่งนาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะครับ เอาไว้สำหรับล้างชิ้นงานนะครับ เราก็เอาชิ้นงานขึ้นมาล้างน้ำเปล่านะครับ ขวดนี้ก็จะเป็นน้ำยานะครับสำหรับชุบผิววัสดุที่ทำมาจากทองเหลืองทองแดงให้เป็นสีเงินนะครับ โดยไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ เราก็เทมาแค่พอใช้นะครับ ก็กะว่าเราแช่ชิ้นงานไปให้ท่วมชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานทองเหลืองนะครับ หลังจากที่เรากระตุ้นเปิดผิวชิ้นงาน ก็พร้อมที่จะชุบเงินโดยไม่ใช้ไฟฟ้า แค่ใช้น้ำยาอย่างเดียวครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็แกว่งนะครับ แค่ประมาณ ห้า วินาทีหรือ สิบ วินาทีก็พอนะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ แค่น้ำยาตัวเดียว โดยไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า มาเพิ่มแรงกระตุ้นอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ชิ้นงานที่ชุบเงินออกมาแล้วนะครับ รวดเร็วทันใจดีครับ เสร็จแล้วเราก็ไปแกว่งล้างน้ำเปล่านะครับ เพื่อที่จะล้างน้ำยา น้ำยาชุบเงินที่เหลือเนี่ยเราสามารถใช้ได้ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะชุบแล้วไม่เป็นสีเงินนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ ชิ้นงานที่ทำมาจากทองเหลืองหรือว่าทองแดงนะครับ กลายเป็นชุบเงินโดยไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ รวดเร็วทันใจครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเยอะแยะนะครับ แค่มีน้ำยาชุบเงิน เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนวัสดุของเราให้เป็นเงินได้แล้วนะครับ เราก็หาผ้านะครับ หรือทิชชู่มาเช็ด เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ ทำเป็นกะไหล่เงิน เนื้อเงิน อัลปาก้าให้กับชิ้นงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือว่าเครื่องประดับต่างๆนะครับ สวยงามครับ ใช้ง่ายนะครับ แม้แต่คนไม่เป็นเราไม่ต้องไปศึกษาเรื่องพวกใช้ไฟฟ้ามากระตุ้นนะครับ แค่มีน้ำยาแค่ขวดเดียวเราก็ ต่อยอดได้แล้วนะครับ ก็ลองดูครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวผมวางลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปสอบถามร้านค้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวขัดลวดทองเหลืองนะครับ แบบขนละเอียด เดี๋ยวเราจะไปขัดชิ้นงานนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามแวววาวมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ เราก็จุ่มชิ้นงานในน้ำยาล้างจานสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความลื่นนะครับ แล้วเราก็ขัดเลยนะครับ ขนลวดทองเหลืองตัวนี้จะเป็นชนิด ขนอ่อนละเอียดนะครับ จะไม่ทำให้เกิดเป็นรอยบนพื้นผิวนะครับ เพื่อที่ว่าเราต้องการขัดให้เขาเกิดความเงางามขึ้นนะครับ เราก็ขัดให้ทั่วๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ชิ้นงานที่เราขัดเงาแล้วนะครับ เขาก็จะเงาสวยนะครับ แวววาว ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นสีเงินด้านๆ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเอามาขัดเงานะครับ สวยงามนะครับ เราแค่มีน้ำยาชุบเงินนะครับ แล้วก็หัวขัดลวดทองเหลือง แค่นี้เราก็ได้ชิ้นงานที่เพิ่มมูลค่านะครับ สร้างความแตกต่างได้แล้วครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีเทคนิคอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกัน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาให้ชมกันอีก สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ